สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่สนามสเก็ตในจังหวัดชลบุรีนะฮะวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเคยมาที่นี่เนี่ยสองสามครั้งในช่วงโควิด ที่นี่เนี่ยเสียงดังมากคนเยอะเปิดเพลงสนุกสนานมากผ่านไปหนึ่งปีผมมาที่นี่ครั้งหนึ่งวันนี้อาจารย์เจี๊ยบมาวางระบบที่จังหวัดชลบุรีก็เลยได้พาลูกมารออาจารย์เจี๊ยบด้วยนะครับพบว่าในสนามนะครับ ไม่มีคนมาเล่นเลยครับในช่วงหัวค่ำ เป็นเรื่องที่น่า ตกใจมากนะฮะภาวะวิกฤตมากเลยหลายๆธุรกิจก็ได้รับผลกระทบรวมทั้งสนามสเก็ตด้วยนะฮะและก็สถาบันเยลโล่การบัญชีด้วยที่เปิดอบรมนะคนก็มีเงินน้อยลงนะฮะรายจ่ายมันเยอะ รายได้กลับไม่ขึ้นนะฮะก็มีพรรคการเมืองที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่เลยนะฮะพรรคเพื่อไทยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดได้แลนด์สไลด์นะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยวันละหกร้อยหรือปริญญาตรีอ่ะก็คือ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซึ่งก็มีคนมาถกกันเยอะเลยนะฮะว่ามันจะทำได้ไงทันทีซึ่งทางเพื่อไทยก็ไม่ได้บอกว่าทำทันทีนะเขาบอกว่าถ้าเขาได้มีโอกาสมาบริหารประเทศแล้วเขาก็จะพยายามทำมันเรื่อยๆต้องใช้เวลาหน่อยซึ่งก็ประมาณปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะตอนนี้อยู่ปีหกห้านะ อีกประมาณห้าปีอาจารย์เจี๊ยบเชื่อไหมว่าจะทำได้
ก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะอาจารย์
น่าจะทำได้ถ้ามีความตั้งใจนะครับเออผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นก็คือไม่ตัดกำลังใจของพรรคการเมืองที่อยากจะทำให้ประชาชนมีรายได้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองไงว่าแล้วจะทำได้ยังไงมันมันจะพัฒนายังไงให้ ประชาชนมีรายได้เยอะเพิ่มจากเดิมอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบพอพออ่านใจผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยได้ไหม
อ่าค่ะอาจารย์ก็คือการที่จะสามารถเพิ่มรายได้นักศึกษาจบใหม่หรือค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะคะให้ขึ้นไปในระดับนั้นได้คือปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่สามร้อยห้าร้อยกันใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ที่สามร้อยหรือห้าร้อยบางคนได้ถึงสองพันได้ถึงสามพันบาทเลยก็มี
ต่อวัน
ต่อวันค่ะอาจารย์
บางคนปริญญาตรีก็ได้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ก็มี
ก็ม
ดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบมองไงมุมมองตรงนี้ต้องทำยังไงครับให้มีค่าแรงมันสูงอย่างที่เราอยากได้กัน
ี อ่านั่นคือกลับไปพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนค่ะอาจารย์
แปลว่าหมายความว่าจริงๆแล้วตอนนี้แรงงานขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย พันกว่าก็มีแต่ว่าไอ้คนที่ได้ไม่ถึงหกร้อยเนี่ยฝีมือยังไม่พัฒนา
ค่ะ ค่ะคิดว่าความสามารถยังไม่ถึงใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าการที่จะทำให้คนเนี่ยมีระดับรายได้ที่สูงเพิ่มขึ้นคุณต้องมีความรู้ความสามารถในการทำงานหรือปฏิบัติงานในตำแหน่งนั้นๆก่อน
เออ อืม
ค่ะและก็การขึ้นเงินเดือนในลักษณะนี้หรือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำแบบนี้นะคะมันไม่ได้เพิ่มในปีเดียวค่อยๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในอัตราเงินเฟ้อหรือภาวะเศรษฐกิจต่างๆในอนาคตก็สามารถที่จะทำได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็คือกลับมามองที่การพัฒนาฝีมือแรงงานก่อนค่ะ
อ่า พัฒนาคนนะฮะดีกว่าไปบังคับผู้ประกอบการ
อ่าฮะ
เอ็ม อี ให้ต้องจ่ายค่าแรง สูงๆหรือจ่ายเงินเดือนสูงๆนะฮะก็ไปพัฒนาคนที่ยังฝีมือไม่ถึงกับค่าตัว
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ให้มีความสามารถที่สูงขึ้นเมื่อนั้นล่ะฮะผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการก็ยอมจ่ายค่าจ้างในราคาแพงๆได้
ค่ะเจี๊ยบเชื่อว่าไม่ใช่แค่ตอนนั้นนะคะตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะจ่าย
ใช่
ค่าแรงในลักษณะที่สูงได้นะแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เงินที่เขาจ่ายออกมากับความสามารถมันไม่มันไม่
คุ้มไหม
balance กันนะคะ
อ่า
แล้วก็แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกส่วนเนาะบางส่วนอาจจะกดขี่ข่มเหงแรงงานก็ไม่พูดถึงในส่วนนั้นนะ
ก็มีเออมันก็มีบางส่วนที่ไม่เป็นไปตามภาวะ demand supply อ่าโอเคสรุปแล้วผมก็เลยมองกับอาจารย์เจี๊ยบว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมีแนวทางที่จะพัฒนาฝีมือคนในทุกๆสาขาอาชีพถูกไหมให้มีฝีมือดีกว่าเดิมเช่นบัญชีครับในสาขาบัญชีเนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงงานที่มีความต้องการในตลาด
เออค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
และก็จ่ายค่าจ้างทั้งแพงและถูก
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถพัฒนานักบัญชีให้มีความสามารถในราคาค่าตัวแพงได้
อือฮึ
ก็จะทำให้ค่าตัวเขาแพงด้วยตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยเลย
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดจะอบรมบัญชีนะอยากให้คนทำงานเป็นได้แม้ไม่ได้จบวุฒิบัญชีมาแต่มาเรียนพัฒนาสักสามเดือนสี่เดือนหรือสองเดือนอะไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมติดต่อ
ค่ะ
Yellow มานะฮะให้ Yellow อบรมครับคนจะได้มีฝีมือค่าตัวจะแพงขึ้นตามที่พรรคมีแนวทาง
อือฮึ
หรือสาขาอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือต่างๆก็ไปดูเลยมีสถาบันตรงไหนบ้างที่มีผู้เชี่ยวชาญที่จะพร้อมจะสอนก็พัฒนาคนในทุกๆภาคส่วนในทุกสาขาอาชีพสิ
อา
แล้วค่าตัวปีเจ็ดสิบก็จะสูงขึ้นอย่างที่เขาว่ากัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
โอเคอันนี้มองในมุมรายได้ฝีมือต้องสูงรายได้ก็จะตามมา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มองในมุมอื่นบ้างไหมฮะถ้าเราไม่สามารถเพิ่มรายได้ได้หรือว่าการเพิ่มรายได้อาจจะใช้เวลานานหน่อย เราไปลดค่าใช้จ่ายกันดีไหม
อาดีค่ะ ค่ะอย่างเช่นตอนนี้นะคะที่เป็นกระแสกันอยู่เลยเขาบอกว่าเนื้อหมูแพงนะ
เนื้อหมูแพง
ค่ะ
น้ำมันแพง
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าแพง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วค่าน้ำมันพลังงานอ่ะค่าพลังงานเชื้อเพลิงมันแพงเนี่ยมันมีผลต่อต้นทุนอื่นๆที่สูงขึ้นไปด้วยถูกไหม
อา อะฮะ อืม
ดังนั้นถ้าเกิดรัฐบาลนะฮะ เข้ามาควบคุมก็อาจจะทำให้รายจ่ายที่มันเคยจ่ายแพงมันจ่ายถูกลง
ค่ะ
มันก็จะทำให้แม้รายได้ไม่สูงแต่ค่าใช้จ่ายก็จ่ายน้อยลง
ก็พออยู่ได้
ก็พออยู่ได้ฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็ช่วยทำอะไรบ้างนะภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นก็ตามคุณก็อาจจะช่วยพยุงราคา
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายอื่นๆลดลงเช่นค่าไฟฟ้านี่ถ้าเกิดสามารถทำให้ได้ก็ดี
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะเรื่องนี้ <chuckles> ค่ะ
กองทุนน้ำมัน หรือการ ลดเบี้ยปรับเงินเพิ่มไหมให้กับผู้ประกอบการที่แบบว่าในช่วงโควิดอ่ะภาวะโรคระบาดร้อยปีมามาครั้งหนึ่งอ่ะแล้วทุกคนก็เดือดร้อนจ่ายเงินภาษีช้าเพราะจะต้องเอาเงินไปบริหารธุรกิจเพื่ออยู่รอดไงในช่วงวิกฤต
อืมๆดิ้นรนกันเนาะ
ดิ้นรนกันก็ช่วยได้ไหมเช่นลดเบี้ยปรับเงินเพิ่มให้ประชาชนมีรายจ่ายน้อยลงเพราะไม่ต้องไปจ่ายตรงนี้ถือว่ามันเป็นภาวะ
ใช่ค่ะ
ผิดปกติอ่ะ
อือฮึ
ที่เราไม่สามารถควบคุมได้อ่ะ
ค่ะหรือใครที่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองเนี่ยเสียภาษีผิดอ่าเชียเจี๊ยบอะเชื่อว่า บางส่วนรู้ตัวเองเลยแหละว่าตัวเองยังไม่ได้เสียภาษีหรือเสียภาษีผิดพลาดอยู่แต่ตอนเนี้ยคือยังไม่มีเงินน่ะแต่ถ้าเกิดรัฐบาลนะคะจะช่วยในเรื่องของอะโอเคพวกคุณเดินกันเข้ามาเลยมาเสียภาษีให้ถูกต้องภายในอา
อ่า นิรโทษกรรมนิรโทษกรรมเหมือนตอนปีห้าแปด
<chuckles>
ห้าเก้านิรโทษกรรมอยากให้ทำบัญชีชุดเดียวรอบนี้โควิดร้อยปีมีครั้งคุณนิรโทษกรรมอีกครั้งได้ไหมอ่ะเพราะเราจะต้องเอาเงิน
ใช่ๆ ค่ะ
ตรงนี้ไปใช้จ่ายให้เราอยู่รอดประทังชีวิตเราอ่ะเพื่อให้เรารอดมาแล้วเราก็จะมาทำธุรกิจต่อได้ แล้วเราก็จะมีเงินจ่ายภาษีกันแต่ในช่วงที่ผ่านมาเราเดือดร้อนอ่ะนะ
เอาภาษีมาจ่าย แต่ว่าค่าปรับนะคะก็ลดให้
เออ ลดให้เออ
ลดทั้งหมดเลยยิ่งดีนะคะแล้วก็เชิญชวนประชาชนนะคะมาจ่ายภาษีให้ครบถ้วนภายในปีไหนนะคะแล้วก็ทั้งนี้ถ้าเกิดมีใครที่รู้ตัว
อืม อืม
ว่าทำผิดแล้วไม่มาจ่ายไม่ไม่ยอมมาจ่ายภายในช่วงเวลาที่รัฐบาลกำหนดนะคะ ส่วนนี้คุณค่อยไปปรับเขาละกันเป็นกี่เท่ากี่เท่าก็ว่ากันไปแบบนี้เจ๊ว่าเป็นผลดีต่อประชาชนนะ
ครับ อ่า work นะ work ประชาชนก็มีความสุขนะรักรัฐบาลนะฮะแล้วก็รักสรรพากรด้วยเพราะว่าเขาก็จะได้ เอาเงินมาจ่ายคุณตามภาษีที่เขายื่นขาดแต่เบี้ยปรับเงินเพิ่มก็ให้เขามามอบตัวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วทางรัฐบาลเองก็จะมีเงินภาษีแบบบีบเลยว่าขอให้คุณมามอบตัวภายในปีหกหก หกเจ็ด รัฐบาลจะได้ภาษีขนาดไหนอ่ะ
อาใช่ค่ะเพราะว่าอย่างไม่ต้องแบ่งแยกอาชีพหรืออะไรเลยอย่างอะเรารู้กันเป็นการทั่วไปเลยใช่ไหมคะว่าแม่ค้าออนไลน์ขายดิบขายดีขนาดไหนไม่ต้องมาแบบ
ใช่ไหม
โฟกัสว่าจะต้องเป็นธุรกิจประเภทนั้นประเภทนี้ทุกธุรกิจเลยเออเอาเงินภาษีที่ยังไม่ได้ถูกจ่ายเนี่ยกลับเข้ามาเสียเราไม่ตรวจสอบคุณคุณมาแสดงตัวตนเลยอย่างงี้ดีกว่าไหมคะ
อ่า เออ ครับใช่ก็จะทำให้ผู้ประกอบการและประชาชนน่ะมีเงินเหลือที่จะมาจับจ่ายใช้สอยก็จะทำให้เศรษฐกิจมันคล่องตัวนะแล้วก็รวมทั้งการลดคอร์รัปชันก็จะทำให้
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการลดลงด้วยนะแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะขอได้หรือเปล่าเพราะมันดูแล้วมันจะขอยากหน่อยนะ
อะฮะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ดังนั้นก็เนี่ยฮะผมว่ามุมมองไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามนะฮะก็ช่วยมาช่วยประชาชนตาดำๆทั้งประเทศหน่อยนะเขาเดือดร้อนกันมาสองปีสามปีแล้วนะฮะแม้โควิด
ใช่ค่ะ
มันจะเริ่มซาลงก็ตามธุรกิจอาจจะยอมให้ทำได้ก็ตามแต่มันก็ไม่ได้หมายว่ายอมให้ทำแล้วมันจะมีเงินเข้ามาไงเพราะภาระหนี้สินในอดีตเมื่อ สองสาม ปีที่ฉันไม่มีรายได้เลยฉันจะอยู่ยังไง
มันเยอะ มันเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับดังนั้นก็ช่วยเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายครับก็จะทำให้พวกเราประชาชนในประเทศไทยมีความสุขกัน
อือฮึ
และก็สังคมก็จะสงบสุขนะครับ
ค่ะ